มาต่อกันที่ภารกิจของกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้ร่วมกับตชด.และกอรมนนะคะส่วนที่กำลังค่ะสกัดจับขบวนการลำเลียงยาไอซ์ล็อตใหญ่กลางเมืองสกลนครสามารถยึดของกลางได้6กระสอบน้ำหนักรวมประมาณ300กิโลกรัมหลังมีการสะกดรอยตามมาจากบริเวณอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยกองบังคับการควบคุมที่1ร่วมกับกองร้อยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่236ส่วนที่กำลังติดตามขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดหลังได้รับแจ้งค่ะว่าจะมีการลำเลียงยาไอซ์เข้าสู่พื้นที่ตอนในทางเจ้าหน้าที่จึงมีการสะกดรอยรถต้องสงสัยจากอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดสกลนครจนกระทั่งใกล้ตลาดบายพาสอำเภอเมืองสกลนครจึงเข้าปิดล้อมตรวจค้นรถยนต์2คันนะคะพบผู้ต้องหา2รายค่ะจากการตรวจสอบภายในรถก็พบเป็นไอซ์อัดแท่งบรรจุในกระสอบรวมประมาณ6กระสอบน้ำหนักประมาณ300กิโลกรัมทางเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งมอบให้กับทางบก.ตชด.ภาค 2เพื่อทำการตรวจนับทำบันทึกก่อนที่จะส่งต่อพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสกลนครดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ